อาจ้าวันนี้แม่เอาวิธีเขียนคิ้วปังๆมาฝากนะอ่าเริ่มเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ มีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็คือมีสอเขียนคิ้ว มีพู่กันคิ้ว แล้วก็มีอายแชโดว์นะคะ คิ้วนะคะ แล้วก็มีมาสคาร่านะอ่าเริ่มกันเลยจ้ะอ่าปัดก่อนนะอ่าทุกคนอ่ะเริ่มจุดโค้งนะคะ ตรงลูกตาดำคือจุดมุมโค้งของเราโค้งของคิ้วนะคะ ทุกคนอ่ะลากเบาๆนะคะ เราจะลากเป็นโครงไว้นะคะอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมเอออ่ะนิดนึงอ่ะโอเค เราก็เริ่มระบายคิ้วกันเลยค่ะ สีแรกนะคะ สีแบบว่าสีอ่อนสุดนะคะ อยู่ตรงหัวคิ้วนะคะ หัวคิ้วนะคะทำให้มันสีของเลยค่ะ สีที่สองก็โอ้ตรงกลางคิ้วเลยค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีเข้มก็ตรงหางคิ้วนะคะอ่ะลากให้มันทั่วนะคะ ปัดให้มันแบบฟุ้งๆนะคะ ให้ทั่วๆนะคะ ให้อย่าเป็นก้อนนะคะทุกคน เออ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ทรงคิ้วก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะอ่ะหลังจากนั้นค่ะทำไงคะ ปัดมัดคาร่าค่ะ มัดคาร่าขนตาเนี่ยค่ะ ที่หมดแล้วนะคะ มาปัดนะคะ อืม นะคะ เห็นไหมคะ คิ้วก็จะดูแบบว่าเรียงเป็นธรรมชาติสวยมากๆนะคะ อืม อย่าลืมไปทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ทุกคน โอ้ นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ